คันคุยคันเว้าไว้ว่าแม่สิมาแล้วแม่บ่มา
ครับ
คือเป็นแบบนั้นแม่ก็บ่รู้
อืม
มันสิมีแนวฝันเกี่ยวกับอันนี้เราให้แม่มาโลดฟ้าวมาโลดจังซี่นะ
เป็น อ๋อเพิ่นคือเพิ่นไป
ความ
นำมาจั่งซี้บ่
แม่นความคิดแม่คือว่า วันที่30หรือ31แม่ค่อยสิมาที่ว่าใกล้ๆมื้อนั้นแม่ค่อยสิมาแม่ว่าอันบ่
ครับ ครับผม
ที่กาไปเฮียนแม่น่ะ
ครับ
เออพอดีเมื่อคืนฝันมื้อนี้มาเลย29ก็เลยว่าก้าเบิ่งนำแม่ก้าเบิ่งนำแม่แม่ก็สาดให้ก้าเบิ่งนำอยู่ในอันความฝันแม่นั่นแม่จุดธูปเก้าดอกกระแดด
อ๋อ ครับ ครับ
งวดที่สองมาแม่อาบน้ำให้ปู่กระแดด
ครับ
มื้อนี้แดด
มื้อนี้ก็แดดอีก <chuckles>
แม่ ใส่แดดตลอดเลย
ขนาดครึ้มๆเมฆหลายๆนะครับเนี่ย เมฆหลายหลายนู่นน่ะขาวเต็มฟ้าเลยนะ เลี้ยวขึ้นไปก็เป็นเมฆเด้อครับเนี่ย คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ครัวมาฝากนะครับผมล่าสุด ฝันแล้วนะครับผมฝันอยู่2คืนนะครับคืนแรก ฝัน เห็นแอดไปกินข้าวนำอยู่บ้านนะครับคืนที่2ปูนำไปหาฮอดบ้านนะครับผมแล้วก็เห็นเลข มีแต่ตัวเดียวเลยนะครับผมอยู่ น้ำนี่แหละน้ำปูนี่แหละคนว่าเดี๋ยวเราลุ้นรอรับชมนำกันเนาะอุ้ย <laughs> แม่ว่ามือใดนี่แดดมือนั่นเลยนะครับ โอ้โหแดดครับ วันนี้แม่ก็ซื้อ ดอกไม้นะครับแล้วก็กระถางธูปนะครับผมไป หาแม่ผมก่อน โอ้เหมือนมาละสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
ค่ะ
มื้อนี้แม่ได้กระถางธูปกับ ดอกไม้มาไหว้ปู่
ดอกไม้จ้า
อ๋อครับผม ฝันดีป่ะครับแม่
ฝันจ้าฝันว่าได้ไปหาปู่มันมาอยู่นี่ซะใดบ่จ้า เพราะว่าคันว่าสิมาหาเพิ่นคันบ่มาเพิ่นสิมักไปหา
ครับผม ครับ
ให้มาก็เลยได้มา
แล้วคืนแรกที่แม่ว่าฝันเห็นผมไปกินลาบกินเนื้ออยู่ไสก็แม่
อยู่เฮียนแม่ล่ะจ้า
อ๋ออยู่เฮียนแม่นบ่
ไปนั่งกินอยู่หม้องเสาต้นที่อันถอยรถตำงวดนั่นน่ะล่ะ
ครับ
จ้ามันออก26งวดน่ะคือ62เนี่ยน่ะ
ครับงวดนั้นออก6226นะครับที่ว่าผมถอยรถไปตำ
แม่น แม่นจ้าแล้วก็
เสาบ้าน
มื้อนั้นก็ไปนั่งกินอยู่หม้องเก่าหั่นล่ะอยู่แถวๆต้นเสาต้นนั่นล่ะ
ครับผม
บ้านเลขที่แม่หั่นน่ะ126 แล้วเพิ่นก็บอกแล้วก็บอกว่า
ครับ
จุดธูปนะบ่ต้องไปจุดอีกแล้วล่ะเอาตัวเก่านี่ล่ะตัวที่จุดหั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าหันบ่ต้องจุดอีก
ครับ ครับ
เอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น606
606
จ้า
อ๋อนี่คืนแรกที่แม่ฝัน
คืนแรกที่ฝันวันนี้ก็เลยว่าสิมาหาปู่วันที่15บ่อันยังวันพระวันหนึ่งหัน
ครับ
แม่ว่าสิมาแม่ก็บ่ได้มา
ครับ
ก็มาตาตาจะสิมาบัดนี้เมื่อคืนนี้ก็เลยว่า อันนั้นแม่สิไปดอกมื้อใดนี่บุมื้อใดบางแม่สิเข้าไปว่าซั่นเมื่อคืนก็เลย เข้าไปหาอีกเท่าใดบุ คือยังไปวัดแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายหยัง
อืม
ตาม ไอ้หากไม้หรือว่าเป็นหางปู่นี่ล่ะเป็นของปู่นี่ล่ะ
ครับ
แล้วไปเห็น เป็นลายไม้ลายหยังนั้นเป็น33มีแต่เลข3
อ๋อมีแต่เลขสาม
แม่นจ้ะ
ตัวอื่นบ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีแต่เลข3
อืมก็สิเป็น
เป็นลายไม้
3338จั่งซี้เนาะแม่เนาะ
จ้า 33 กับ8มันอันเดียวกันเนาะ
คันสิเป็นเลขสาม อืม
จ้ากะรุ่นลองกันลองเบิ่งเด้อจ้า
ครับผม
จ้าเดี๋ยวจุดธูปขอเพิ่นก่อน
อ่ะครับผม
จ้าจ้า
วันนี้ปู่ก็ได้กระถางธูปใหม่นะครับลายมังกร
ได้กระถางไม้มาพร้อมจ้า จ้า
โอ้งามเลยครับ เอาคือมีเลขธูปเสี่ยงทายครับ
อันเมื่อนี้อันน้องสาวเพิ่นสิเอาอัน
ขอ เฉพาะกิจ ขอ 5:30
ฮานอยว่าซั่นขอ5:30ว่าซั่น
5:30
5 โมงแลง
โอ้มื้อนั้น
5 โมงแลง
จุด ตรงเป๊ะเลย
แม่นจ้ะได้09
09 ได้ 09ตรง
อ้า ย
อันนี้บ่ปานใดกับฮานอยเอา
นะครับ เอาลุ้นนำกันนะครับมื้อนี้มีเลขธูปวันที่29นะครับผมตอนเย็นๆ5 โมง 6 โมง 1 ทุ่มประมาณนี้นะครับ
อันนี้แม่จะเอาไปวาง
อ๋ออันนี้จะ
สิขอ
ไปขอปู่มาครับ
ให้ขอปูน
นะอันนี้ชุดของแม่ครัวนะครับ
แล้วแม่ไปจุดเพิ่นก็
ครับผม
เอาสิมาจุดขอกัน
เดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าแม่สิบนให้ภายในชุดธูปกับชุดฝันนะครับแม่จะบนให้ออกตัวใดเดี๋ยวเราลุ้นนำกันนะครับผม ให้ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม FC รับชมอยู่จังหวัดอะไรฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอคนละ1คอมเมนต์นะครับผมมื้อนี้ก็ คุณแม่มานะครับแม่ครัวปู่ดำหรือว่าแม่หนังนะครับผม มางวดแรกนะครับ ปู่นำไปเอาธูป9ดอกใส่มือให้นะครับผม มาจุดแล้วก็ได้59นะครับงวดที่2มาได้900ก็ออก00นะครับผู้ใดสิคิดฝันนะครับว่าสิออก00นะครับ ปู่ก็เฮ็ดให้ออกได้อีหลีนะครับงวดนี้มาอีกแล้วนะครับ606นะครับ606 606แล้วก็ เมื่อไหร่ก็ไปเฮ็ดน้ำตาเทียนก็ได้560นั่นละบาทที่นี้แอดก็เลยสิซื้อไว้หลาย ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้2หม่องแล้วนะครับผม6006นะครับ แอดเน้นไปที่บนนะครับเน้นที่3ตัว อู้แดดแดด
มายามใดแดดยามนั้น
ตอนแม่มาบ่
ครึ้ม
มาคึมเด้อครับ
แม่น
บัดนี้แม่เอาดอกไม้เอาหยังขึ้นแดด
แดด มื้อแรกที่แม่จุดธูปเก้าดอกกระแดด
ครับ
งวดที่สองมาแม่อาบน้ำให้ปู่กระแดด
ครับ
มื้อนี้แดด <laughs> แม่
มื้อนี้ก็แดดอีก
ใช่แดดตลอดเลย
ขนาดครึมๆเมฆหลายๆนะครับเนี่ย เมฆหลายหลายนู่นน่ะขาวเต็มฟ้าเลยนะ เลี้ยวขึ้นไปก็เป็นเมฆเด้อครับเนี่ย เนี่ย ขนาดเมฆบังดวงอาทิตย์อยู่ก็ยังแดดได้แสงก็ยังได้สอดออกมาได้
บ่ได้คำหมากมามื้อนี้ดอกไม้บ่มี
เอาได้โชคนี่ละแม่
จ้า
ได้ปุ๊บไหวปั๊บเลย <laughs> อันนี้น้องสาวแม่ครัวนะครับผมนี่ มือประจำวันเลยนะครับผม
ยากกว่า
<laughs>
มากกว่า เดี๋ยวว่าได้ศูนย์
ศูนย์มาอีกแล้ว
ศูนย์มาก
อ้าวก็สิบ่หนีศูนย์นี่ดีงวดนี้
หัวศูนย์หัวกล่องด้วย
ครับผม นี่นะครับตอนนี้คุณแม่กำลังสิบนให้ออกนะครับ เคยมี FC จากต่างประเทศบนให้ออกออกอีหลีนะครับ
แล้วค่ะ
ไปครับแม่เขาหุ้มแม่
เอาห้องจ้ะคืมได้แบบนี้
อ่ะคันเขาหุ้มปุ๊บคึมนี่ก็ถือว่า ปูอีก เอาการอยู่ได้นี่ปูเนื่องเทิง
สองสามเทื่อแล้วแม่
ครับผม นี่แหละเที่ยวที่3นะครับผม
เทื่อที่สามแดด
ที่ว่าแดด บ้านเลขที่นี่คือ
บ้านเลขที่126จ้ะ
126นะแม่
แม่นจ้ะ
เอ้ามันสิมาโตเก่า
เลขตัวเก่ากะ
เลขตัวเก่า
จ้ะ
หรือว่าสิเหลือ
พิจารณาเบิ่งเอา
บ่แน่ได้แม่ 66 660หรือว่า62ตัวเด้
จ้ะ แม่น62 60
มันอาจสิ
จ้ะ
คนอาจจะบ่คิดก็ได้ว่ามันสิลอยมาตัวเก่า
มันคือสิเบิ่นคักแท้หั่นติ
ครับมันอาจจะ
ก็บ่แน่จ้ะแต่ว่าเมื่อคืนนี่เลข3หากใหม่มันจะเป็นเลข3เอ้าคือ แม่เคยฝันตอนนั้นก็ เคยถูกอยู่88แต่โดนแล้วล่ะ แม่เคยถูก 88แม่ฝันเห็นตัวแดงจึ่งๆ88 อันนี้ก็สิเห็นคล้ายๆกันแต่ว่าทางเป็น3
88เนาะ โอ้ ครับอ๋อได้เป็น3
แม่นจ้ะ
33
3388ก็อาจจะเป็นได้
3388 38นั่นแหละ
แม่น 38จ้ะ
เพราะว่ามีแต่เลข3
เพราะว่า คันฝันเห็นเป็นตัวมันก็เคยออกก็ยัง09งวดนั้นรถข้างบ้านก็เคยฝันเห็นมันก็ออก09อยู่
ครับ
ฝันเห็นเป็นตัวเพราะว่าบอกปู่อยู่ว่า ก็อยากแอดไว้นั่นล่ะคันบอกเป็นตัวเด้อลูกบ่ลูกปึก
ครับ อันนี้เห็นเป็นตัวเอ้าบ่แยะมืดแล้วนะไอ้ยังก็ครึ้มแล้ว
คืมแล้ว
ฮะ
เอาอีหลีเด้บ่แม่นว่าเว้าเด้คือเมื่อกี้นี่แดดแบบนั้นเลย
แล้วแล้ว ครึ้มแล้วนะครับผม
คืมแล้วจ้า <laughs> อีหลีเด้
ไหว้ปู่เสร็จบอกปู่แล้วก็ครึ้ม
คืมอีหลี บ่แม่นว่าเว้าเด้เนาะ
บ่แม่น คันฝันว่าได้กินแต่บางคนนี่คันฝันได้กินนี่ถูกแล้วเด้แม่
กินแบบว่า คันแม่นเราเปรียบเทียบใส่เรือนเราก็ ขึ้นเหล้าเขาขึ้นเหล้าหรือว่าเป็นงานเป็นอิหยังจั่งซี้หั้นแหม
ครับ คือบุญ
จ้าเป็นคือจั่งบุญหั้นนะแล้วก็ไปนั่งกินแล้วก็แต่งตัวใส่เสื้อแบบ
ครับ
สโลงใส่เสื้อแขนยาวอันประจำตำแหน่งเจ้าของแล้วก็ไปนั่งกินอยู่เรือน
ครับ
แล้วยายก็ฝันอยู่ว่าอั่น ก็ยังได้กินลาบงัวนี่ล่ะว่าซั่น
ยายอยู่บ้านก็ฝันดี
ก็ฝันดีคือกัน
ครับ
แต่ว่าก็เอ้า
อยู่เรือนก็ บ่แน่ล่ะอาจจะเป็น261ก็ได้ถ้าจะไปจั่งซั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เลขมันมีหลายตัวหลายรางวัล
มันถามว่าเลขมันหลายตัวบ่มันก็มีแค่6มี2แล้วก็มี 3กับ8 เลข4ตัว
แม่น ครับ แม่นครับเลข4ตัว
จ้ะแล้วก็เลข4 ตัวเนาะ
มันมีหลายรางวัลมีเลขหน้าเลขท้าย
แม่นจ้ะ
หลายรางวัล
แม่น
บ่แน่ล่ะหาจะบ้านเลขที่ไปออกเลขท้าย3ตัว
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคันคนซื้อเนาะ
ครับ ครับ
คนซื้อท้ายหน้า
ลอตเตอรี่ แม่นครับซื้อลอตเตอรี่ไว้
เลขล่าง แม่นจ้ะ
ก็สิ
ก็ลองเบิ่ง
แต่มื้อนี้ เป็น โค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
โค้งสุดท้ายจ้ะ
อีกบ่กี่มื้อก็เลขออกแล้ว
แม่น
แม่คิดมักตัวใดครับผมที่ว่า
มักเดี๋ยวนี้แม่มักแต่ไอ้นี่ล่ะ
ตั้งใจเลย
เลขที่แม่ว่าล่ะ2606933นี่ล่ะ
ครับผม
เพราะว่า33มันเฮี้ยงกันงามอยู่เด้เมื่อคืนนี่ก็เลย
ครับ
แล้วก็สาดกล้องให้กาเบิ่งก็ยังไปวัดแล้วก็ เห็นองค์ย่านำ
ครับ
แม่บนองค์ย่าไว้ก็คือว่าคันใดนี่ก็คือ เป็นรูปปั้นปู่ย่า
ครับ ครับผม
จะเอามาถวายเพิ่นแต่ว่าก็สิ
ครับ
ตามแห้งเฮาหาละ
ครับ
จ้า
อ๋อองค์ปู่ย่าเป็นพญานาคหรือว่าเป็นปู่ย่า
บ่เป็นปู่ย่าเป็นปู่ย่าเป็นตายาย
อ๋อเป็นตายาย ครับผม
เพราะว่าอันที่สาดกล้องไปเมื่อคืนนี่น่าสิเป็นบ่แม่นพญานาค
ครับผม
น่าสิเป็นตายาย
ตายาย
แม่น
ครับผม
น่าสิเป็นตายายหลายกว่า
ครับ
ดูลูกนอนจืนบ่นี่
เอา คันไหนเพิ่นให้ถือสามตัวอีหลีก็สิเฮ็ดหอเฮ็ดหยังให้เพิ่นอยู่พู้นล่ะครับ
เฮ็ดอันก็สิมีอันคันได้
ให้
ไม้ก็สิมีบริวารมันก็สิหลายอยู่หั่นล่ะ
แม่นครับผม
แม่ก็ค่อยเฮ็ดไปซ้ำแม่เฮ็ดได้หั่นล่ะ
ครับผม
FC เพิ่นได้นำก็ให้เพิ่นโชคๆหมานๆซุคน
ครับผม
จ้า
เพิ่นได้นำกันถือนำกัน
จ้า
แต่เห็นคักๆน่ะคือเห็น33ว่าติแม่
เห็น33เป็น อันนั้นน่ะเป็นลายไม้ลายอันนั้นเพิ่นน่ะคือยังไปสาดเบิ่งกล้องนำมันคือจังเขาเจ้าไปเบิ่งเลขนำรูปนำหยังซี้หั้นนะแม่ก็สาดไปจั่งซี้นะ
ครับ นี่แหล้ว
ก็เลยว่ากล้าเบิ่งนำแม่กล้าเบิ่งนำแม่แม่ก็สาดให้กล้าเบิ่งนำอยู่ในอันความฝันแม่นั่น
ครับ ในกล่อง
แม่นในกล้อง คันคุยคันเว้าไว้ว่าแม่สิมาแล้วแม่บ่มา
ครับ
คือเป็นแบบนั้นแม่ก็บ่รู้ มันสิมีแนวฝันเกี่ยวกับอันนี้แล้วให้แม่มาโลดฟ้าวมาโลดจั่งซี้นะ
เป็น อ๋อ เพิ่นคือเพิ่นไป
ความ
นำมาจั่งซี้บ่
แม่นความคิดแม่คือว่า วันที่30หรือ31แม่ค่อยสิมาที่ว่าใกล้ๆมื้อนั้นแม่ค่อยสิมาแม่ว่าอั่นบ่
ครับ ครับผม
ที่กาไปเฮียนแม่น่ะ
ครับ
ก็พอดีเมื่อคืนฝันมื้อนี้มาเลย29
อ๋อ <laughs> เพิ่นไป คือว่า ย้านซื้อบ่ทัน โอ้ ปู่ฟ้าวไปบอกให้มา
งานซื้อบ่ทันเมื่อนั้นก็จับธูปใส่มือให้เลย
ครับ
ก็ได้ฟ้าวมาออกจากโรงพยาบาลก็ได้ฟ้าวมา
<laughs> งวดแรกออกจากโรงบาล
เมื่อแรกออกจากโรงพยาบาลก็ได้ฟ้าวมา
ครับ ออกจากโรงบาลก็ได้ฟ้าวมาเลย โอ้ทะเบียนรถ
อย่าว่าเด้อว่า06มา
02
นั่น
02
อีกตัวเดียวเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
02 คือแม่เว้าอีหลี
เด็กงามๆ
026
026ลองเบิ่ง
02มาแล้ว
คือผู้ให้แท้
02มาแล้ว02มาแล้ว
นะเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผม
อ้าวจ้า
ขอบคุณแม่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะโชคๆมันมาน้ำกันทุกคนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม โชคๆมันๆเอ้า อันนี้ก็มันๆบ่นี่ <laughs> ฮอตาตื่นนั่นน่ะนะ
อันนี้ก็มันมาตาตื่นมาหายายนะ
เออ ตื่นแล้ว
เห็นปะ
มาหายายนะ
<laughs> มื้อนี้น้องข้าวปั้นบ่มีนะครับผมน้องแนวทางน้องข้าวปั้นไม่มี เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่ดี
สองน้ำ
น้องข้าวปั้นบอกว่าฝันไม่ดีเลยเพิ่นว่า
มันเก็บ บัวมันคืมแม่มันโง่จุดบางทีนี่แดดๆวันนี้คืมไหม จุดทูบแล้วคืม
เลขธูปเสี่ยงทายนะครับ เป็นวันที่ 29 นะครับ ไม่ใช่ของรัฐบาลนะครับเด้อนะครับผม บ่ได้เขียนเลข 26 ให้แม่นำเลย 66 26
แม่นอยู่ 26 เลข
เดี๋ยวแอดเผื่อปากกามาเขียนให้ 26
ให้เพิ่นเอาใส่เอาก็ได้ดอก 26 ก็ให้เพิ่นใส่เอาก็ได้ดอก 06 02
002 กับ 26 เนาะครับแม่ เลขฝัน
ไม่ได้
อันนี้เป็นเลขฝันนะครับ แต่ที่หลักๆเลยคุณแม่ว่าเอา 06 นะครับ 33 นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เห็นฝันเห็นแต่เลข 3 นะครับผม FC มักชุดใดก็พิจารณาได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ชุดของแม่ครัวนะครับผม ชุด 909 นะ แอดกันไว้ให้นะครับผม กันไว้นะครับผม 606 909 นะครับผม ความฝันได้ 33 นะครับผม ก็จะมี 38 นะครับ ฝันคืนแรกนะครับ ฝันคืนแรกอยู่บ้านเลขที่ 126 นะครับผม แม่ก็เลยมัก 26 นะครับ 2026 ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเลขธูปออกมาแล้วนะครับ แคปไว้เลยนะครับ ยังไม่ได้เขียนไว้ให้นะครับผม แคปเลยนะครับ 024 นะครับ ตอน 5 โมงนะครับ 5 โมงครึ่งนะครับ 024 แต่เลข 4 ตรง
หัว 4 คือขาด
หัว 4 ขาด หัวเลข 4 ขาด หรือว่าจะเป็น
ว่าซั่นก็ซื้อ 021 024 แม่น
021 021 024 นะครับ อ้าว มื้อนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกันทุกคนนะครับผม
แต่ว่าก็งามอยู่เด้
1221 ก็บ่แม่นซื้ออยู่บ่ตัวนึงว่า
บ่ได้ซื้อ
นี่นะครับผม สำหรับแนวทางก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทางวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกันอีกนะครับ ขอให้ถูก 3 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ